สวัสดีเพื่อนๆผมใครที่มีในส่วนของตัวเครื่อง iPhone หัว Lightning นั่นเองครับ ก็จะเป็นหัวแบบปกตินะครับ หัว iPhone สิบสี่ สิบสาม นะครับ สิบสอง สิบเอ็ด ต่างๆนะผมก็จะเป็นหัว Lightning แบบนี้ใช่ไหมแล้วเรานะครับจะเอาในส่วนของตัวไฟล์รูปไฟล์วิดีโอนะครับออกมานะครับ แล้วก็จะเอาจากแฟลชไดรฟ์เนี่ยเอาเข้าไปในส่วนของตัวเครื่องนะครับ เอาไว้ตัดต่อนะครับ เอาไว้ดูไฟล์นะครับผมตัวนี้เราสามารถที่จะดึงเข้าออกนะครับด้วยในส่วนของตัว Reader ตัวนี้ได้นะครับ ในส่วนของตัว Reader ตัวนี้จะมีหัว Lightning หัว Type C หัว Micro ยู เอส บี นะครับ มีทั้งหมด สาม หัวเลยนะครับ แล้วแต่เลือกใช้นะครับ iPhone สิบห้า iPhone สิบหก นะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ ในส่วนของมือถือรุ่นเก่าๆ หัว Micro ยู เอส บี แบบนี้ครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้เหมือนกันนะ อันนี้คือหัว Lightning เดี๋ยวเรามาทดสอบให้เพื่อนได้ดูนะครับ ตัวเล็กๆครับ ราคาไม่แพงนั่นเองครับผม ใครที่ตามหาอยู่นะครับ ในส่วนของตัวหัว Reader นะครับสำหรับ iPhone นั่นเองครับ ขั้นตอนแรกคือให้เรานะครับเอาไฟล์วิดีโอไฟล์ภาพนะครับจากคอมพิวเตอร์เนี่ยไปดูดมาใส่แฟลชไดรฟ์นะครับที่เป็น ยู เอส บี แบบ สองจุดศูนย์ นะครับแบบนี้นะครับผมราคาประหยัดประหยัดพวก SanDisk เพื่อนๆจากที่ผมทดสอบนะครับ SanDisk ตัวนี้นะครับสามารถที่จะไปเสียบใช้งานได้นะครับผมเอามาเสียบแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนนะครับ เสียบในส่วนของตัว Reader ตัวนี้นะครับเข้าในส่วนของ Lightning ตัวเครื่อง iPhone นะครับผมแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ไปในส่วนของตัวแอปไฟล์นะครับผมของตัวเครื่องเพื่อนๆเราจะเห็นในส่วนของตัวแฟลชไดรฟ์นะครับเด้งขึ้นมาคำว่า no name คือในส่วนของตัวแฟลชไดรฟ์ที่เราเสียบเข้าไปนั่นเองครับเรากดในส่วนของตัวแฟลชไดรฟ์แล้วเราสามารถที่จะกดเลือกไฟล์นะครับจะมีกี่ไฟล์ก็ตามเพื่อนๆเป็น ห้า ไฟล์ สิบ ไฟล์เพื่อนๆกดที่หัวมุมบนนะครับสามจุดตัวนี้นะครับแล้วกดเลือกครับแล้วมาเลือกติ๊กติ๊กติ๊กนะครับมีเป็น สิบ ยี่สิบ ไฟล์แล้วก็มากดเลือกหรือว่าเลือกทั้งหมดตรงนี้นะครับแล้วเพื่อนทำการนะครับผมกดเมนูด้านซ้ายนะครับกดบันทึกนะครับบันทึกเสร็จเรียบร้อยนะครับตัวไฟล์ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ในส่วนของแกลเลอรี่รูปภาพของตัวเครื่องเลยนะครับอันนี้คือการเอาไฟล์จากในส่วนของตัวแฟลชไดรฟ์เข้ามือถือ iPhone หัว Lightning ครับ iPhone สิบสี่ ลงไปในส่วนของตัว iPhone สิบห้า สิบหก ก็ลงได้เพราะว่ามีหัว Type C อยู่แล้วนะครับผมตัวนี้ครับแล้วเรานะครับไปดูในส่วนของตัวไฟล์ที่เราเอามาเมื่อกี้นะครับเนี่ยเรียบร้อยเพื่อนเราเอามาตัดต่อในมือถือได้เลยนะครับอันนี้แบบง่ายๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะกลับกันนะครับเอาไฟล์บนมือถือ iPhone นะครับลงในส่วนของแฟลชไดรฟ์ตัวนี้ได้อย่างไรนะครับเบื้องต้นให้เพื่อนนะครับไปกดนะครับในส่วนของการเลือกไฟล์นะครับที่เรานะครับจะทำการส่งออกไฟล์ไปที่แฟลชไดรฟ์นั่นเองครับแล้วไปกดเลือกเมนูข้างล่างซ้ายมือนะครับคำว่าแชร์เนี่ยเพื่อนๆแล้วก็กดเลือกนะครับผมบันทึกไปแอปไฟล์นะครับผมแล้วไปเลือกในส่วนของตัว ยู เอส บี นะครับผมตัวนี้คือ no name นั่นเองเพื่อนๆแล้วก็ในส่วนเลือกในส่วนของโฟลเดอร์ที่เราตั้งชื่อเอาไว้นะครับผมแล้วก็กดบันทึกตัวนี้นะครับกดบันทึกแล้วก็รอนะครับผมรอนะครับผมบันทึกลงไปเรื่อยๆนะครับจังหวะนี้นะครับให้เพื่อนๆนะครับทำการตั้งค่าหน้าจอเปิดค้างเอาไว้นะครับห้ามปิดหน้าจอนะครับผมก็ตั้งค้างไว้เนี่ยครับผมก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมตัวนี้จะเอาไฟล์วิดีโอภาพนะครับลงแฟลชไดรฟ์นะครับดึงลงแฟลชไดรฟ์หรือว่าจะเอาในส่วนของวิดีโอนะครับผมเอาเข้าตัวเครื่องจากแฟลชไดรฟ์ก็สามารถใช้งานได้ผ่านในส่วนของตัวแอปไฟล์เพียงแอปเดียวนะครับที่อยู่ในตัวเครื่องอยู่แล้วนะครับ iPhone สิบสาม สิบสี่ นะครับลงไปได้หมดเลยและ iPhone สิบห้า สิบหก นะครับหัว Type C ตัวนี้ก็สามารถที่จะต่อได้เพราะในส่วนของตัว Reader ตัวนี้นะครับมีทั้งหมดสามหัวครับ C ในส่วนของ Lightning ในส่วนของ Micro ยู เอส บี นะครับผมก็รอแป๊บหนึ่งนะครับพอรอก็เสร็จแล้วเราก็สามารถดึงได้เลยนะเพื่อนๆดึงออกได้เลยนะครับผมก็แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะเอาไฟล์รูปสักสองไฟล์นะครับผมเซฟมานะครับว่าจะเร็วแค่ไหนนะครับตัวนี้เป็นไฟล์วิดีโอเพื่อนๆก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งครับไฟล์วิดีโอ โฟร์ เค นะตัวนี้ครับตัวที่ผมถ่ายมานะครับผม โฟร์ เค นะครับดึงจากตัวเครื่องนะครับอ่าเรียบร้อยมันจะเด้งมาอย่างนี้คือเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะเอาไฟล์รูปนะครับผมไฟล์รูปสองไฟล์นะครับแชร์ไปนะครับผมที่นะครับแล้วก็กดบันทึกนะครับผมแอปไฟล์แล้วก็กดเลือกเลยนะครับผมไปเลือกเป็นรูปภาพนะครับโฟลเดอร์ที่ผมตั้งเอาไว้กดบันทึกนะครับผมเนี่ยเรียบร้อยนะครับไฟล์รูปภาพแป๊บเดียวเสร็จนะครับผมเราก็สามารถเข้าไปดูในส่วนของตัวแอปไฟล์ได้นะครับในส่วนของไฟล์รูปภาพเมื่อกี้นะครับสองภาพเปิดดูได้เลยนะเพื่อนๆเห็นไหม เปิดดูได้เลยนะครับตัวนี้นะครับผมในส่วนของวิดีโอเราก็สามารถที่จะเปิดได้เห็นไหมเปิดได้เลยนะครับผมตัวนี้นะครับผมสามารถที่จะดูแบบเรียวๆได้จะเอาคลิปไหนลงเครื่องนะครับหรือว่าจะเอาจากตัวเครื่องลงแฟลชไดรฟ์นะครับก็สามารถใช้งานได้ครับผมสำหรับเพื่อนๆที่หาตัว Reader ตัวนี้นะครับผมสามารถที่จะใช้งานกับ iPhone ได้ผ่านแอปไฟล์นั่นเองครับผมใช้กับในส่วนของตัวแฟลชไดรฟ์นะครับแนะนำ SanDisk ที่เป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับตัวนี้ support ดีมากเลยนะครับก็เสียบขึ้นปั๊บเลยนะครับสำหรับใครที่มีแฟลชไดรฟ์นะครับบางรุ่นมันไม่ขึ้นเราก็เปลี่ยนเป็นพวก SanDisk อย่างนี้เลยนะครับจากที่ผมทดสอบครับผมก็สามารถใช้งานได้นั่นเองครับผมเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์สินค้าตัว Reader ตัวนี้นะครับเอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้าไปกดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับ